Keep friends close and enemies guessing.
แอป
Only fools hesitate. Never play fair. Without mercy.
แล้วทำไมมันมาเชื่อมตรงนี้วะ เหี้ย
To the point.
เพิ่งนึกได้มั้ง
ตายมึง ไอ้เอ้ย ไม่แตกเพราะคนนั้น ด้วยดึงน้ำด้วย
Why?
ซิทคอนนี่เขามาสมัครเล่นตำแหน่งอะไรเหรอ
เขามาเป็นคู่เขาเอา มิดเจจีอ่ะ
อ๋อ mid jungle
อีกคนนึง อีกคนนึงเขาก็ master tier เหมือนกัน
นี่ master tier เนี่ย
เออ
ฟ้า ทำไมไม่รู้สึกคุกคามเลย
I like it.
เอาว่ะ
No going back.
เนี่ยนะ master tier โอ้ กูโกงนะเว้ย
ไปอยู่โกไปอย่างเงี้ยเหรออย่างงี้โดนจะมาบอกวะ
ไม่ พี่โกเองนะเว้ย
Intriguing.
กอบโกเองนะเว้ย
ตัวหลักหลังอะไรอย่ามาพูด
ก็ตัวนี้แหละตัวหลักเล่นอยู่ตัวเดียวเนี่ย
Keep friends close and enemies guessing.
เนี่ยหลักสุดๆแล้วไม่หลักขนาดไหนอีกวะเนี่ย
จ้ะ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 
ไอ้อย่าใส่ร้ายดิพี่กากเสมอต้นเสมอปลาย
I've made my choice.
กดเละเทะหมดอะบอกเลย
Ready for trouble?
An ally has been slain.
ADC no fat no heal
อืม
To the point.
นี่ Master Tier อะไรวะเนี่ยโอ้ตาย ทำไม rank ไทยมันเหลือแค่นี้แล้วเหรอเนี่ย
Never play fair.
ได้ฉันฟรีได้ฉันฟรี ไม่มีหวาดค่ะ
Blood for Noxus!
Master กู กลับบ้านแล้ว
อ้าว
An enemy has been slain.
Only fools hesitate.
Master Tier กลับบ้านแล้ว
Double kill.
คืองงอ่ะให้หาบอสเฉย อืม ไม่มันไม่เห็น
I made my
ใส่มันจะใส่เล็ก
อ๋อ
แล้วมันเล็กหลบ
อ๋อใช่มัน เออ
อาเลียสปักหมาใช่ไหมเล่นมัน
เออ
ตอนแรกกำลังจะกระโดดไปหามันเลย
มาแล้วโอ้ยมันหกแล้วว่ะ ทนไหวไหมถ้าทนไหวเข้าเลย
Keep friends close. Enemies.
ยาวแล้วกู double kill เนี่ย
You have slain an enemy.
เอ้ยโทษทีโดดเพลิน <laughs> เอาติดเลือดไหลอีก Master Tier กลับบ้านอะ
No going back.
ไม่น่าเชื่อ
มันก็แค่
ก็แค่แรงใช่ไหม แล้วป่าเขาไปไหนเนี่ยเอาตาย
To the point.
โชคร้ายมาเจอตอนกูหลังพึ่งแพ้มาข้างหลังหลัง มันเข้าหลัง
Ally has been slain.
โอ้โห
ให้เขาแก้เกมมา
Enemy double kill.
ต้องไปเมาแล้ว
Let the bloodshed begin.
Killing spree.
เอาทางนู้นเอาทางนู้นกัน
Why? Because
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดีมาก ถ้าไปกดอันติไม่เห็นนั่นน่ะ <laughs> เฮ้ยข้าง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 
ไล่ไล่ไล่
ไล่ไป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  ใครจะเอา
เอาเลยเอาเลย
เอาไปเลยเอาเลยเอาไปเลย
เอา <laughs> ไม่ได้กดไปแล้วอ่ะ มันต้องแบ่งกันอย่างลงตัวเลย
ไม่เอาเลย
มาสเตอร์เทีย
ใส่คิวได้ก็เหมือนกันอ่ะ
ไอ้มันห่างกันตั้งเท่าไหร่20 กว่าบาทไหมเหรอ25 บาทไหมเหรอ
โอ้แค่25 บาทคลิปตัวเดียวก็ได้แล้ว
มาสเตอร์เทีย <laughs> กลับบ้านยังเหนื่อยเลยมึง
Ready for trouble? No going back.
โอ้ใจเย็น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  ไม่ต้องเข้าก็ได้มั้ง
ไอ้เหี้ย
แต่จะบอกว่าไม่ต้องเข้าก็ได้
โดนสับโดนสับโดนสับตายคู่
เอาละ เฮ้ย เหี้ยแล้ว ทางไหนวะเนี่ย
เอ้ยไม่ทันหรอกนะ
ไม่ทันว่ะวืบแล้วอ่ะ
โทษโทษโทษ
พอมันได้สับเอ้ยไปล่างเงี้ยลงไปเงี้ยลงไปเงี้ย
เอ็ กโก้ลงมาล่าง
ลงไปเงี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วค่ะ
ไม่ทัน
ใครจะชอบไหน เออกูเดินไม่ถึงสักทีวะเนี่ย
ด้วยความหิว
ฟัน ฟัน โหยังไม่กดวาร์ปเลยอะ
ไม่น่าเอ็กซอร์เลย
นั่นน่ะสิ
ไม่เดี๋ยวมันแฟดขึ้นไปข้างบนไง
ไม่มีแฟดไหมเหรอ
ยังไม่ได้แฟด
แฟดไปยังไม่แฟดใช่ไหมอ๋อทำถูก
ยัง
เฮ้ยหมีโดนอีกแล้ว ต้องช่วยหมีก่อน กินนี่รีมันเดินไปทางไหนวะ
มา ลุมแม่งเลย
ถ้ามันสับได้คนหนึ่งนี่มัน อ้าว <laughs> มันทำอะไรของมันวะ
ไม่ทันหลับ
ง่วง
<coughs>
เนี่ยเสียเอ็กซอร์ได้คิวก็ คุ้มอยู่
Friends close and enemies guessing.
จ้ะ
เนี่ย
เอ็กโคมันจะรอจังหวะแบบว่า พอแคทขึ้นบนปุ๊บมันจะลงล่างเลย มันเริ่มหนีการปะทะแล้ว
Only fools hesitate.
ไปแล้วไปอีกแล้ว ไปไงไปอีกแล้วเห็นไหม เหมือนเดิมเลย
ทำไมมาบ่อยอย่างวะพ่อ
ไม่มันพยายามหนีการปะทะ ไง
I like.
มันรู้มันสู้ไม่ได้แล้ว
ไอ้อย่าหนีโกเดี๋ยววะ
อันนี้ก็ออดิวัตเตอร์เทีย
ดันตรงนี้มาหน่อยเดี๋ยวจะซ้อนล่าง
Friends close
ครับครับครับ
and enemies guessing.
เอาเชี่ยกดผิด
เทลงไป
ไอ้เชี่ย
เอาเลย
โดนเอ็กซอร์ด กดผิด เอาแล้ว
เสร็จกู
An enemy has been slain.
เออ ไม่น่าเล่นเลย
อ้าวเออไป
ดีกว่าไหม
I've made my choice.
An ally has been slain.
อื ม
แรงจริงคนนี้ โอ้โห
อุ้ย
ธรรมดาที่ไหนนะ
Only fools.
อ๋อเวลามันสับได้มันตีต่อมันแรงเลยใช่ไหมน่ะ
ตายตายตายถอยถอย
ไม่ตาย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  แต่เอ็กโคตาย
Why? Because I can. No going back.
สวยละกู เออ เออ
In
เลิกเล่นดีกว่า
เอ้ยจริงจังเกมมิ่งเด็ก
เอ็ก โคไม่มีแฟต
Never play fair.
อ๋อรู้แล้วทำไมมันถึงลงล่างหรือเหรอ
ทำไม
ดูบนเดี๋ยว บนกลางมันจะลงไปแล้วก็ผัดคนมาตีป้อม นินจารีมันวิ่งได้ไวกว่าเลนก้าอยู่แล้วนี่
Ready for trouble?
นี่แผนว่า แผนขั้นสุดยอดเลย แผนแก้เกม
To the point.
โหข้างล่างกดเขาตะเลเท
An enemy has been slain.
เอาวะ
No going back.
ช่วยด้วย
เออ มันกดอันติ
Enemy has been slain.
Never play.
ยืนรอเลย <laughs> ถ้ามันไม่โดดมาเดินกาก็ตายฟรี
ไม่เอาไม่เอา
Ally has been slain.
ไม่เอาเดินทำไมเรา
มาแล้ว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 
Because I can.
Killing spree.
เตรียมโกด
ทำหน้าที่อะ <laughs> ทำหน้าที่อะ
Only fools hesitate.
<laughs>
คนเงียบๆส่วนใหญ่จะหัวร้อน เอามีอันติไว้จังวะ
Ready for trouble?
โอดาเลียสมากูว่าแล้วทำไมมันกล้าโดดใส่ ฆ่ามันได้เนี่ย
4 3 2เมียนติ
Rampage.
นั่นแหละ
An ally has been slain.
ก็ว่าทำไมมันกล้าเดินใส่วะ มีดาเรียส
I've made my choice.
ไอ้คนขวานี่มันทำอะไรได้วะเนี่ย
คือว่าจะไปไหนล่ะ
ในร้านนี้ดันลีเดียว
Only fools hesitate.
Your turret has been destroyed.
โอ้โห สวยแล้ว